โอ้ <laughs> ผลงานของเซียนจวบนะครับทีมงานของเซียนมานะครับผม
อาจจะเต้นลงน้ำ
โอ้โห บ่อบ้านดอนเกษตรอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับรับประกันปลา50 โลไม่ถึงคืน500 บาทครับผม ปึ๊บอ้าว เหลืออีกกระชังหนึ่งไหมฮะเหลือไหม
ถึงอยู่ เดี๋ยวกระชัง
เหลือกระชัง ชนิดของปลาก็เป็นปลาบึกนะครับแล้วก็ปลายี่สกนะครับปลานิลปลาช่อนนะฮะ โอ้โห ไหวไหม ไหวไหมไหวไหม
เรียกกระชังแตกเด้อ คนบอกขึ้นเงินเนี่ยกระชังแตกอะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
เทซะเพียงไหนจอบ
โอ้ โอ้ ปลาติโถพี่น้องเลย
เทกระชังนี่ก็เอาออกมานอกเพียง
โอ้ เอาโอเคมารบกวนมา ท่านจวบครับรบกวนนั่งประทับร่างครับผมผมจะได้จากลาท่านครับท่านจวบโอ้แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ มีหลายคิวต้องถ่ายทำครับมีหลายคิวนั่งรบกวนนั่งประทับร่างหน่อย
เอาหันหน้าให้เราจับเท้าให้เรา
นั่งประทับร่างนะครับผม
นั่งลง
นั่งลงหน่อยครับผมโอเคขอทำมือชาวบ้านกันหน่อยโอ้กางแขนครับผมโอ้ขอบคุณครับ